มันก็ไม่มีลูก ปะทอง
กูไม่พูดกูพูดไม่ได้
ปะทอง ปะทอง โอ้ยไอ้เด็กขี้ย อย่าทำอย่างนี้เราคุยกันได้ถึงเราคุยนะอย่าโหมึงวางสเต็ปปุ๊บ เฮ้ยเหมือนก๊อปเลย วางเหมือนก๊อปเลยอย่าทำอย่างนี้เลยเต็ง ทำอย่างนี้เลย เนี่ยเขาอุปกรณ์เขายังไม่เตรียมตัวเต็ง เดี๋ยวเราคุยได้กูบอกว่าเราคุยกัน อุปกรณ์จากที่มาแล้วจ้า มึงจะหนีไปไหนไอสัตว์ไอเด็กเนี้ยมึงหนีไปไหน จบแล้วอนาคินจบแล้วอนาคินจบแล้วจบแล้วอนาคิน เฮ้ย ไอเต็งอะไรอะไรอะไรมาวะ จะมีระเบิดโตเต็ง ใช้กับมันสิไอ้เหี้ย ไอ้ควาย เต็งใช้กับมันสิครับ เมื่อกี้ผมเผลอ ลั่นวาจาไปแต่ใช้กับมันสิไอ้สัตว์ ไอ้ปะท้อง อุ้ย เราคง กูจะโฮมรันระเบิด เดี๋ยวกูจะโฮมรันระเบิดออกไป เป็นกูว่าผีมันดักหน้าประตูแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ไปไม่ได้ไปไม่ได้
ด่วน อ๋อตรงกลางซ้ายขวาโอ้ยเชี่ยพ่อมึง
ไม่เห็นมีเลย
มันกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงกูเกลียดมึงจริงๆแต่ตะกี้กูเกลียดมึงกูใจกูหายกูแบบชิบหายแล้วไอ้เหี้ยใจกูหล่นไปตาตุ่มอ่ะ ซ้ายขวา อ๋อซ้ายกับขวาเป็นห้องเดียวคงง่ายเลยงั้นน่ะแต่เพราะมันขึ้นไปได้อะ
ขึ้นไปไหน
ตรงเนี้ย เนี่ย เพราะว่ามันขึ้นไปต่อได้
ขึ้นไปไกลปะ
อยากไปลองไหม
ได้ไกลปะ
ไม่รู้ว่าไกลไหมอ่ะมองไม่ค่อยเห็นอ่ะแต่มันรู้สึกมันขึ้นไม่ได้
มันก็
อะไร ตัวลายมา ถ้ามันจะกี่ดีดอ่ะ
ก็นึกว่ามันจะดีดแล้วเข้าอ่ะ
เนี่ยวางนะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
มีต่อไหม
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาเหรอ
อ่ะ
กูโดนหลอกดาวแต่ตรงนี้ก็เป็นที่ซ่อนได้อยู่นะเนี่ยแบบวางของดีไว้อันหนึ่งอ่ะ
แล้วมึงรู้ไหมทำไมกูถึงขึ้นมา
ทำไม ทำไม มึงจะพูดไม่พูด พูดมา พูดมาไม่พูดไม่พูดพูดมา แต่กูต้องลั่น อย่าให้ผมต้องลั่น
ไม่เมื่อกี้ว่า
หนักนี้ออกมา
มันมีคนเปิดประตู <laughs> โอ้โหมึงเก่งจังวะ
มึงรู้เปล่าว่าอะดรีนาลีนในร่างกายกูหลั่งไงสัตว์อยู่ดีกูกิก มีเหรออุ๊
ไม่เห็นมีอะไรเลย
เอาไปดิ อิ่วโคมึงอ่ะไอสัตว์ตกใจอยู่ไหน พูดมา แต่วะมันอยู่แถวนี้ไม่ใช่เหรอตอนแรก เดี๋ยวเข้าไปแล้วว่าเต็ง พ่อมึง เดินนำหน้าหน่อยเดินนำหน้าหน่อยเดินนำหน้าหน่อย
กูไม่มีอาวุธ
มึงมีกระทะไง
ไม่มีมันอาวุธระยะใกล้ มึงมีอะไรอาวุธระยะไกล
อย่างนี้ก็ได้เหรอวะไอ้เหี้ยแย่มาก
เออ ไหนไหนบอกไม่กลัวเกมเลยเลย
กูไม่กลัวแต่กูปวดขี้กูเลยกลัว กูปวดคือจริงกูปวดขี้แล้วกูกลัวอยู่ดีกูก็กลัวไม่ได้คือมันไม่ได้ปวดกลัวแล้วปวดขี้แต่กูปวดขี้เลยกูเลยกลัวเข้าใจปะ
แล้วมึงไม่ไปขี้ก่อนหรือมันจะมาเล่นวะ
มันปวดขี้ตอนเล่นไงสัตว์เหมือนมึงกดแรงแล้วมึงเจอแมนเฟ้าอ่ะไอ้เหี้ย มึงอย่าขำดิทำหน้าที่
มึงนำ มึงนำ
มึงไอ้เหี้ยมากกูขี้ถ้ากูเล็ดอะถ้ากูเล็ดอะถ้ากูเล็ดอะ
ก็เลือก ก็เลือกของ
ว่ามึงเป็นคนที่แย่ที่สุดที่ให้คนปวด อุดอุด ไปเดินนำ
มึงบอกมึงไม่กลัวเกมนี้ไม่ใช่
กูไม่กลัวแต่กูปวดขี้
ก็กูปวดขี้ก็มึงไม่กลัวไงไม่กลัวก็เท่ากับไม่ปวดแล้วไง
ไอ้สัตว์เอ้ยแล้วมึงกลัวไหม
กูกลัวกูกลัว
แต่กูก็ออกไปกูก็ออกไป
กูไม่ออก
กูก็ออกไป
กูไม่ออก
ไอ้ปลาทองปลาทองเอาไว้ปลาทอง
มันไม่มีเนี่ยกูเปิดแบบดูมันไม่มีข้างล่างไม่มีอะไรเลย
แม่ มึงอินฟราเรดไอ้สัตว์มึงเห็นแมปเป็นสีแดงศัตรูอยู่ตรงนี้อ่ะ
ตัวเปิดปะ เป็นไร มึงเป็นอะไร
วิชา วิชาตลอด เราไปนั่งเฉยๆไหมเราไปนั่งเฉยๆไหม
อ่าได้ได้ได้อ่าอ่า อ่าไปนั่งเฉยๆในรถ
เราขอเวลาแบบ
ได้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 
สัก 2-3 นาทีอะไรอย่างเงี้ยเต็ง
ได้ได้ได้
ใช่ไหมเต็ง
โอเค
ประมาณ5 นาทีใช่ไหม
ได้เลย ได้เลย
ขี้กล่องขี้กล่อง